เมื่อกี้ตรงทางที่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วพอข้างในพระที่อยู่ข้างใต้ ออกข้างในมันโปร่งหมดเลย แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนนะคือ ตรงที่เป็นเศียร จะทำให้แสง หาข้างบนไปไม่ได้ เป็นหน้าต่าง ระบาย จริงๆแล้วเราว่ามันน่าจะมีประวัติ อะไรบางอย่างเมื่อกี้เราขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้เราขึ้นตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น ฐาน ทั้งหมดของพระ เหมือนถ้ำเลย ก็มี ป้ายคำอธิบายอะไรต่างๆ ซึ่ง เราอ่านไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเราเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้ว โอ๊ย มีภาษาอังกฤษด้วย
Construction
เพื่อนอธิบายด้วย เอาแล้ว
คือ Kamakura Daibutsu เออ
Period seven and a half centuries ago เจ็ดร้อยห้าสิบปี Upon entering the inner one can observe the surprising sophisticated อ๋อ เขาบอกว่า เป็นองค์พระที่มี เทคนิคในการสร้าง น่าอัศจรรย์อย่างไม่น่าเชื่อคือทำให้ข้างในมันโปร่งได้ไง
อืม
ใช่ไหมเนาะ
ใช่
อืมทำให้ข้างในโปร่งจน จนเข้ามาได้แล้วก็องค์พระใหญ่ขนาดนี้ ใช่ปะ
สามสิบชั้นน่ะ
หมายถึงที่หอ
ทำเป็นแบบ เออห่อเหมือนว่าเนี่ยนี่คือวิธีการห่อเหมือนห่อห่อ ทรีเทคนิค
เหมือนเป็นเปเปอร์มาเช่อย่างนี้หรอ
ใช่เหมือนต้องทำแบบ เคลือบอย่างเงี้ยหลายชั้น
เออหลายชั้นมาก
เพราะว่าองค์ใหญ่มากต้องเคลือบให้หมด
โอเค เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแล้วค่ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันค่ะ